ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าจนมุมเกมเปลี่ยนไทยพร้อมสูงสุด สิบเจ็ด ชาติครับพร้อมที่จะลากคอฮุนเซนดิ่งเหวซึ่งก็มีอัปเดตกันหลายเรื่องราวจริงๆนะครับยังรวมไปถึงในส่วนของแนวหน้าหรือว่าหน้าแนวในชายแดนนั้นเนี่ยยังระอุไม่เลิกนะครับไทยเราก็มีการไล่ต่อเขมรหนีกระเจิงพร้อมกับยังมีภาพและก็คลิปออกมากับการปะทะคารมที่เกือบจะยิงกันกับทหารเขมรแล้วโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนไทยของเรากันก่อนนะครับที่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีคลิปออกมาถี่เหลือเกินไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ด่านเขมรนั้นเป็นคนถ่ายหรือว่าฝั่งเราเนี่ยเป็นคนถ่ายโดยล้วนแล้วส่วนใหญ่ครับก็เป็นคลิปการประจันหน้ากันการเจรจากันและเรียกว่าจะเป็นฝั่งเขมรมากกว่ามีการถ่ายเอาไว้นะครับทั้งการเรียกฝั่งไทยเรามาคุยแต่ไทยเราก็ไม่ได้มีการคุยแต่อย่างใดซึ่งคลิปล่าสุดที่ปรากฏออกมานะครับก็เป็นคลิปที่ทหารพรานของเราเนี่ยพยายามผลักดันทหารเขมรออกจากพื้นที่นะครับแต่ว่าเขมรก็ไม่ยอมออกเลยคลิปดังกล่าวครับถูกถ่ายที่บริเวณช่องอันม้าแล้วดูจากท่าทางสังเกตมือของทหารเขมรดีๆนะครับจะเป็นกำระเบิดอยู่ซึ่งดูแล้วเนี่ยความอึดอัดใจของทหารแนวหน้าก็อาจจะมีเยอะจริงๆโดยมีการปะทะคารมกันหลายต่อหลายช็อตเลยครับเดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปผมจะแนบให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบเต็มๆแต่ก็มีอัปเดตล่าสุดออกมาเช่นเดียวกันครับรายงานเพิ่มเติมออกมาว่านับถือหัวใจของทหารไทยเรานะที่ยอมที่จะแลกชีวิตเลยเพื่อที่จะรักษาแผ่นดินไทยซึ่งจากการตรวจสอบคลิปดังกล่าวนะครับพบว่าเป็นคลิปตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาก่อนการปะทะกันหนึ่งวันนะครับที่ทหารไทยเราเนี่ยเผชิญหน้ากับทหารเขมรในพื้นที่ช่องอันมาจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็มีคำคำหนึ่งครับที่ฝั่งไทยเราบอกกับเขมรไปว่ามาสละชีพด้วยกันหรือว่ามาตายด้วยกันเลยพร้อมกับบอกให้เขมรนั้นถอยออกไปจากพื้นที่ดังกล่าวซึ่งเป็นเขตแดนของไทยเราแต่เขมรเนี่ยดูเหมือนจะฮึดฮัดไม่ยอมถอยในช่วงนั้นแต่กลับรุกคืบเข้ามาในพื้นที่นะครับจนเกิดการเผชิญหน้าเรียกว่าเป็นภาพที่ระทึกพอสมควรเลยกับทหารเขมรห้าคนที่ดึงกลับเข้ามากำระเบิดเนี่ยบริเวณแนวเขตแดนไทยเราเลยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตจากทัพบกเองนะครับที่ตรวจสอบคลิปแล้วว่าเป็นคลิปเก่าตั้งแต่ห้วงก่อนการปะทะกันหนึ่งวันหรือว่ายี่สิบสามกรกฎาคมแต่ทั้งฝั่งของเขมรเองนะครับพอผมไปไล่ดูเช็คข่าวของฝั่งเขมรแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเขมรนั้นเอามาโยงเป็นคลิปใหม่แล้วก็บอกว่าทหารเขมรที่ประจันหน้ากับไทยนั้นเป็นฮีโร่ซึ่งตอนนี้ก็เปิดรับบริจาคกันแบบระนาวเลยนะครับได้เงินกันไปน่าจะชุบตัวได้กับทหารเขมรรายนี้มีดังภาพแล้วก็คลิปออกมาครับเขมรก็ยังยืนยันว่าเป็นคลิปใหม่นะเขาเหมือนจะเอามารีรันอีกครั้งหนึ่งซึ่งไทยเราก็ยืนยันว่าเป็นคลิปเก่าเขมรก็ยืนยันว่าเป็นคลิปใหม่แต่ก็คงต้องเชื่อในฝั่งไทยเราแหละครับที่กองทัพบกออกมายืนยันเองว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยเป็นคลิปตั้งแต่ห้วงก่อนปะทะกันหนึ่งวันแล้วมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่คลิปเดียวเท่านั้นนะครับคลิปใหม่ๆที่อัปเดตออกมาเนี่ยที่เพิ่งลงกัน หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาก็เข้าใจทหารไทยในแนวหน้าเลยนะครับที่ต้องเจอกับเพื่อนบ้านแบบเขมรที่ ไม่มีความจริงใจต่อกันมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับที่เขมรบอกว่าอยากจะคุยกับไทยเราแบบสันติภาพแต่ว่าทหารไทยเราเนี่ยก็ย้อนแย้งกลับไปซัดกลับไปเลยนะครับบอกว่าสันติภาพมันจบลงตั้งแต่ทหารไทยเราเสียขาไปแล้วก็ถือว่าปวดหัวกับเขมรจริงๆที่รุกเข้ามาตีมึนนะครับโดยทหารไทยเราบอกให้ถอยไปก็ยังไม่ยอมนะยังยืนอยู่ตรงนั้นกว่าจะถอยเนี่ยต้องใช้เวลาเลยครับฝ่ายทหารเขมรครับพยายามที่จะเข้ามาประชิดอ้างว่าจะขอพูดคุยแต่ฝั่งไทยเราก็หวั่นเหมือนกันว่าเป็นแผนลวงนะอาจจะเป็นการเช็คฐานที่ตั้งเพราะมีฐานเขมรอีกคนเนี่ยคอยส่องกล้องดูอยู่ถ่ายคลิปดูอยู่จึงไม่คุยแล้วก็บอกให้เขมรเนี่ยกลับไปถอยออกไปและก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เขมรบอกว่าสันติเพียบนะครับเนื่องจากพูดไม่ชัดแล้วไทยเราก็ตอบลั่นไปเลยครับว่าสันติภาพเนี่ยมันจบลงไปตั้งแต่เราเนี่ยสูญเสียขาที่เจ็ดไปแล้วจะพูดอะไรเยอะแยะออกไปสักทีหนึ่งอันนี้เป็นฝั่งเขมรนะครับที่ออกมายั่วยุไทยเราแล้วไม่ได้มีเพียงแค่คลิปเดียวนะครับยังมีคลิปที่ยั่วยุไทยเราแต่เช้าเลยเรียกไทยออกมาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไทยเราก็ไม่ได้ออกมาพบเจอนะกลัวว่าเขมรเนี่ยจะวางระเบิดล่อให้เราไปเหยียบซึ่งก็ต้องระวังตัวกันแบบนี้นะครับเพราะเขมรเชื่อใจไม่ได้อยู่แล้วกับบริเวณแนวชายแดนตอนนี้เนี่ยจะมีการปล่อยคลิปออกมาถี่มากนะครับโดยเฉพาะฝั่งของเขมรเนี่ยปล่อยออกมาเหมือนตั้งใจอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนจะให้เรื่องมันแดงขึ้นแล้วก็อยากจะเปิดปะทะไทยเราอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็คงไม่ทราบกันแต่ที่แน่ๆการเปิดคลิปออกมาแล้วเนี่ยเหมือนกระแสนิยมเขมรเนี่ยมันจะดีขึ้นมากับในชาติของเขาเองพอดูจากการเปิดรับบริจาคแล้วเนี่ยก็ได้ไปหลายตังค์เหมือนกันซึ่งอัปเดตล่าสุดจากทางฟากฝั่งไทยเรากันบ้างนะครับก็เรียกว่าเราจัดหนักจัดเต็มทันทีเลยโดยกลาโหมของไทยเราครับมีการพูดคุยกับผบ.เหล่าทัพและก็สั่งเตรียมความพร้อมสูงสุดรับมือเหตุลุกล้ำอธิปไตยและก็เร่งรำระบบต่อต้านโดรนทันทีโอ้โหอันนี้เป็นบิ๊กเล็กเลยครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ได้ลงรายละเอียดให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุดและก็ให้เราเนี่ยมีความพร้อมสูงสุดในการรับมือกับเขมรเองที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับพร้อมกับยังเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดพัฒนาพื้นที่ชายแดนเนี่ยและก็เพิ่มขีดความสามารถในการต่อต้านโดรนรวมไปถึงสนับสนุน เอ โอ ที ด้วยอันนี้คือเป็นแนวทางของไทยเราเลยนะครับสั่งเตรียมความพร้อมสูงสุดกันแล้วและจะเร่งทำระบบต่อต้านโดรนด้วยเพราะไม่รู้เลยว่าตอนนี้เขมรเตรียมการอะไรไว้แล้วที่แน่ๆเนี่ยเขาเตรียมการโดรนไว้อยู่แล้วนะครับแล้วโดรนที่เขมรนำมาเนี่ยเป็นโดรนอันตรายจริงๆซึ่งถามว่าเราต้องกลัวไหมเราต้องระวังผมเชื่อว่าพี่น้องทหารในแนวหน้าเนี่ยก็พร้อมที่จะประจันหน้ากับเขมรกันอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกเรื่องนึงนะครับพูดถึงกองทัพภาคที่สองกันแล้วเนี่ยมาพูดถึงในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งกันบ้างล่าสุดเลยครับมีการประชุมยาวนานกว่าเจ็ดชั่วโมงกับการปักปันปักหลักเขตแดนและเขมรเองก็ยอมทำตามข้อตกลงปักหมุดเขตแดนชั่วคราวบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับในหลักหมุดที่สี่สิบสองซึ่งตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการแล้วนะครับใครจะอยู่ใครจะไปเนี่ยก็คงต้องมาลุ้นกันโดยไทยเราก็ ยื่นคำขาดไปเลยครับว่าจะต้องลากให้มันชัดเจนขึ้นนะเพื่อที่จะผลักดันการครอบครองแบ่งเป็นสามช่วงนะครับช่วงที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นหลักเขต สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม นะครับช่วงที่สองก็จะเป็นหลักเขต สี่สิบสามถึงสี่สิบหก ครับและก็ช่วงที่สามจะเป็นหลักเขต สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด โดยจะเริ่มที่หลักเขต สี่สิบสอง ก่อนนะครับจะบินโดรนเพื่อถ่ายภาพทางอากาศและก็กำหนดพิกัดกันร่วมกันปักหมุดเขตแดนในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแล้วแค่นั้นยังไม่พอนะครับทัพบกของเราเนี่ยยังมีการนำทูตทหารต่างประเทศลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วด้วยครับเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนพร้อมกับการปราบปรามสแกมเมอร์การเก็บกู้ทุ่นระเบิดการปักหลักเขตแดนชั่วคราวย้ำอีกครั้งว่าทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดชาติที่เราเนี่ยดึงมาดูทุ่นระเบิดของเขมรได้คือถือว่าเยอะมากนะครับกับสิบเจ็ดชาติที่เขาสนใจขนาดนี้ซึ่งรวมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบคนนะครับทั้งผู้ช่วยทูตทหารสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่นบรูไนเมียนมาอินโดหรือแม้แต่อิตาลีเนี่ยก็เดินทางลงพื้นที่ดังกล่าวด้วยในจังหวัดสระแก้วเพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของฝั่งไทยเราทางการเก็บกู้ทุ่นการบริหารจัดการพื้นที่และก็การปราบปรามสแกมเมอร์ซึ่งไฮไลท์ข้อมูลสำคัญเลยที่เราจะชี้แจงต่อคณะทูตทั้งหมดสิบเจ็ดชาติยี่สิบคนเนี่ยเป็นเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์นะครับรวมถึงเรื่องของการปิดด่านโดยได้มีการติดตั้งลวดหนามป้องกันการลักลอบข้ามพรมแดนในพื้นที่เสี่ยงเช่นบริเวณตำบลป่าไร่ตำบลท่าข้ามนะครับหรือว่าตามแนวคลองลึกคลองพรมโหดระยะทางทั้งหมดเนี่ย สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับรวมถึงจุดเสี่ยงอื่นๆด้วยอีก หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรเพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดนของเขมรเองแบบผิดกฎหมายและนอกจากนี้ครับเราเองก็จะนำคณะทูตทหารทั้งหมดสิบเจ็ดชาติเนี่ยเข้ามาสำรวจพื้นที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วด้วยซึ่งเป็นพื้นที่อ่อนไหวและและก็เป็นเขตที่จะปักหมุดชั่วคราวด้วยอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราดำเนินการแบบเดินหน้าทันทีเลยนะครับการที่นำคณะทูตออกมาแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เขมรเองครับไม่กล้าเล่นตุกติกและก็ไม่กล้าออกนอกกรอบออกนอกเกมซึ่งเราเนี่ยกดเขมรอยู่หมัดแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพราะว่าทางสหรัฐก็ย้ำมาและให้ดำเนินการเร่งด่วนด้วยเราก็เข้าทางทันทีนะครับก็เลยบีบเขมรไปอีกชั้นหนึ่งแต่อีกหนึ่งเรื่องราวครับที่เขมรเองก็ยังผวาไม่หยุดโดยเฉพาะในเขตแดนทางทะเลครับที่ล่าสุดนั้นฮุนเซนกับต้องส่งกระทรวงกลาโหมเลยดำเนินการเชิงรุกเข้าไปในพื้นที่เกาะกงปลุกขวัญทหารเขมรเองนะครับหลังจากที่ทัพเรือไทยเราเนี่ยก็มีการส่งเรือลาดตระเวนใกล้ๆจุดนั้นด้วยแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับเขมรเนี่ยมีการก๊อปปี้คำพูดของไทยเราด้วยก่อนหน้านี้ไทยเราก็บอกไปนะครับว่าจะไม่ยอมสูญเสียทหารแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวครับแต่ฝั่งเขมรเนี่ยเขาเอาสั้นกว่านั้นอีกเขาบอกว่าจะไม่ยอมสูญเสียแผ่นดินเนี่ยแม้แต่มิลลิเมตรเดียวดูดูครับคือจะมาก๊อปคำพูดกันจะมาขิงคำพูดกันเนี่ยเอาคำอื่นก็ได้นะครับแต่นี่มาเปลี่ยนไม่แค่เซนติเมตรเป็นมิลลิเมตรเนี่ยเขมรก็ยังกล้าทำซึ่งแค่นี้ยังไม่พอนะครับคือมันก็มีภาพออกมาแหละที่ทหารในเรานั้นช่วยกันเกี่ยวข้าวบริเวณแนวชายแดนเพื่อที่จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยที่สุดแต่เขมรก็ยังมีเอาบ้างเหมือนกันนะครับก็มีการลงภาพนะทหารเขมรครับลงนาเกี่ยวข้าวเหมือนกับไทยเราเป๊ะเลย แต่ว่าเป็นนาของทหารเขมรเองนะครับที่เป็นทหารบ้านก็ช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวก๊อปปี้ทหารไทยเราอีกแล้วคือเอาตรงๆตอนนี้เนี่ยเขมรก็มีการก๊อปของไทยเราหลายต่อหลายอย่างมากจริงๆนะครับทั้งเรื่องของทหารเรื่องของคำพูดเนี่ยคิดว่าเออมันก็คงจะพูดกันไปคนละแบบทำกันไปคนละแบบแต่สุดท้ายแล้วก็ยังเห็นก๊อปกันอยู่เหมือนเดิมแต่ที่ไม่ก๊อปเลยแล้วก็ต้องระวังเลยเป็นพื้นที่ตามแนวชายแดนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่สองเองเนี่ยเราก็ต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างดีและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันด้วยนะครับเพราะรู้สึกว่าจะถี่มากขึ้นนะทั้งการลงคลิปการลงภาพเขมรโพสต์กันแบบต่อเนื่องรัวๆซึ่งเราก็ต้องเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวเอาล่ะมาปิดท้ายกันอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมจะสรุปผลการปฏิบัติงานเก็บกู้ทุ่นระเบิดของไทยเรากันบ้างตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาเลยนะครับที่เราดำเนินการเก็บกู้มาเนี่ยตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งก็ได้พื้นที่ปลอดภัยมาทั้งสิ้น สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ตารางเมตรเลยทีเดียวแบ่งเป็นห้าพื้นที่ครับพื้นที่แรกก็เป็นบ้านหนองยาแก้วเราเก็บมาตั้งแต่สิบตุลาคมเลยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับได้พื้นที่ปลอดภัยมาทั้งสิ้นเนี่ยสองแสน ตารางเมตรคิดเป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็คงเหลือพื้นที่สงสัยว่ามีทุ่นระเบิดเนี่ยเพียงแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนพื้นที่ที่สองครับเป็นบ้านหนองจานครับที่เราทำพื้นที่ปลอดภัยมาทั้งสิ้นเนี่ย สามหมื่นสี่พัน ตารางเมตรนะครับคงเหลือพื้นที่ที่สงสัยว่ามีทุ่นระเบิด สองแสนสามหมื่น ตารางเมตรตอนนี้ก็กำลังปักหมุดเขตแดนอยู่แล้วก็กำลังเก็บกู้อยู่พื้นที่ที่สามครับเป็นพื้นที่บ้านไทยนิยมช่องเหวก็สามารถทำพื้นที่ปลอดภัยมาทั้งสิ้นเนี่ย แปดพันสามร้อย ตารางเมตรคงเหลือพื้นที่ที่เราสงสัยเนี่ยก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตารางเมตรอีกพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นพื้นที่บ้านชำรากนะครับจังหวัดตราดเราก็ได้พื้นที่ปลอดภัยมา หนึ่งหมื่นสามพัน ตารางเมตรส่วนพื้นที่สงสัยว่ายังมีทุ่นระเบิดอยู่นั้นถือว่าเยอะเลยครับ สี่แสนสองหมื่นสามพัน ตารางเมตรในพื้นที่บ้านชำรากนะครับเป็นยุทธการที่มีทุ่นระเบิดแล้วก็วัตถุระเบิดเนี่ยเยอะมากและอีกพื้นที่หนึ่งนะครับเป็นพื้นที่บ้านสายโทครับจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้พื้นที่ปลอดภัยมาทั้งสิ้นเนี่ย ห้าหมื่น ตารางเมตรเลยพื้นที่ที่สงสัยว่ามีทุ่นระเบิดเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางเมตรนี่ก็เป็นอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ทุ่นระเบิดของไทยเรานะครับที่ตอนนี้ก็เก็บกู้มาถือว่าเยอะมากๆนะครับได้พื้นที่ปลอดภัยมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามแสน ตารางเมตรเลยก็ถือว่าอยู่ในแนวโน้มที่ดีและเรามีเรื่องที่จะเอาไปพูดต่อได้นะครับสหรัฐอเมริกาถามว่าเฮ้ยไทยคุณเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้ไหมเราก็บอกไปเลยว่าฉันเก็บกู้มาแล้วเนี่ย สามแสน ตารางเมตรนะแตกต่างจากเขมรครับที่ดูเหมือนจะยังไม่มีการเก็บกู้แต่ยังวางใหม่อยู่เรื่อยๆเป็นระยะด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันว่าการปักหมุดเขตแดนนั้นจะราบรื่นไหมผมว่ายังคงราบรื่นแหละเพราะเรามี คณะผู้สังเกตการณ์แบบโอ้โหทูตทหารเนี่ยสิบเจ็ดชาตินะครับที่ไปร่วมสังเกตการณ์ดูไม่ว่าจะเป็นโซนยุโรปโซนเอเชียเนี่ยก็ไปหมดเหมือนกันหลังจากนี้คงต้องรอติดตามกันต่อโดยเฉพาะบริเวณตึงเครียดสูงครับอย่างโซนทัพภาคสองเนี่ยต้องเฝ้าระวังกันเป็นอย่างดีเลยเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
รอทำไมทำไมไม่ถอยไปแต่แรก
អត់មានទេ
ถอยไป
ហើយ
บอกให้ถอยออกแต่แรกแล้วมาทำทำไมเข้ามาทำไมล่ะถอย
អត់មានទេ
ถอยไปดันกันมาเลย ดันกันมาครับ ใหญ่ออก เอ้ย
เอาดิ
มา
អញគ្មានទឹកខ្លាចចា
มา
ជួយ។